อัปเดตหน้าแปลงที่ดินนะคะ ตอนนี้เราก็มีการทำถนนเสร็จแล้วเรียบร้อย สังเกตขวามือจะเป็นแนวเสาไฟฟ้าสามารถดึงเข้าใช้งานได้เลย เหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนเกษตรยามเกษียณ ถนนภายในโครงการกว้างถึง 7 เมตร โฉนดครุฑแดง ฟรีโอน ฟรีภาษี วิวเขาล้อมรอบ ลมพัดเย็นสบาย ใกล้กรุงเทพ ใกล้มอเตอร์เวย์ หน้าโครงการติดกับไร่อินทผลัม ใกล้อำเภอท่าม่วง วัดถ้ำเสือมีนาคาเฟ่ ใกล้อบต.รางสาลี่เพียง 5 นาที ใกล้เซเว่นเพียง 4 นาที แปลงที่ดินห่างจากถนนคอนกรีตเพียง 100 เมตร ห่างจากถนนลาดยางเพียง 200 เมตรเท่านั้นค่ะ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ที่ดินเพิ่มเติม ฮักเขาคาเฟ่ มัลเบอรี่เมโล สวนน้ำเฮาส์วอเตอร์พาร์ค ท่านที่สนใจอยู่รีบจองกันเลยนะคะ เหลือเพียง 4 แปลงสุดท้ายเท่านั้น ทักแชทรับราคาพิเศษได้เลย